สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel SleepLezZ นะคะ วันนี้เรามีของมาแจกด้วยแหละ อ่านชื่อคลิปก็น่าจะรู้แล้วเนาะว่าคืออะไร วันนี้ก็จะมาแจกเป็น Brush Procreate นะคะ ซึ่ง ตัวบัตรอันนี้เนี่ยจะเป็นบัตรที่เอาไว้ทำต้นไม้พุ่มไม้หรืออะไรก็ได้ที่เรามีใบไม้เป็นส่วนประกอบเนาะ ก็โดย brush เนี่ยจะมีทั้งหมดประมาณ 4 ตัว ก็จะมี ใบไม้ 2 แล้วก็หญ้า 1 แล้วก็จะเป็นดอกไม้นะคะ คือจริงๆแล้วบัตรนี้เนี่ยเคยแจกมาแล้วก่อนหน้านี้เนาะ แต่ว่ายังไม่ได้มาอัพลง YouTube ก็เลยคิดว่ามาทำคลิปสอนวาดด้วยเลยละกัน แล้วก็จะมีอัปเดตเป็นตัว brush ดอกไม้อันนี้เนี่ยเข้ามาด้วย ต้องบอกก่อนว่าการวาดต้นไม้แบบอนิเมะที่เราจะสอนเนี่ยไม่มีเทคนิคที่ซับซ้อนเลย ก็คือพอดูจบปุ๊บทุกคนวาดตามได้ทันที หรือเราจะวาดไปพร้อมๆกันก็ได้ เพราะว่ามันไม่ได้ใช้เวลามากขนาดนั้น จริงๆแล้วพอเราดูรูปเนี่ยเราอาจจะเฮ้ยมันวาดยากหรือเปล่าทำไมมันดูซับซ้อนอะไรจัง แต่พอวาดจริงๆแล้วมันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนขนาดนั้นเลย งั้นเราจะมาแนะนำวิธีการวาดแบบเป็นขั้นเป็นตอนให้ทุกคนได้วาดตามแบบง่ายๆกันเลยแล้วกัน แล้ววิธีการวาดต้นไม้แบบอนิเมะวาดยังไง ไปดูกันเลย เปิดแอป Procreate ขึ้นมา แล้วก็ ใช้ brush อะไรก็ได้ที่เราใช้วาดรูปเป็นประจำเนาะ อันนี้ก็จะใช้เป็น brush ที่แบบมีความเส้นดินสอนิดนึง แล้วก็วาดเป็นโครงของตัวพุ่มไม้หรือต้นไม้ที่เราอยากจะให้มัน เป็นลักษณะนั้น อันนี้ก็อยากจะได้แบบว่ากลมๆนิดนึงใช่ไหม แล้วก็วาดให้มันดูเป็นธรรมชาติด้วยการ ทำให้มันซ้อนๆกันวาดเป็นวงซ้อนกันแบบนี้ 3 วงไม่ต้องเท่ากันมาก แล้วก็ไม่ต้องเก็บรายละเอียดเยอะ เพราะว่าเราใช้มันเป็นโครงเฉยๆ เสร็จแล้วเราก็ลด opacity ลงมา แล้วก็เพิ่ม layer ใหม่ ทีนี้แหละเราก็จะมาเลือก Brush Procreate ที่เป็นบัตรใบไม้ที่เราได้แจกไป แล้วก็ เราจะลงเป็นสีพื้นของเงาก่อนดังนั้น ให้ทุกคนเลือกสีที่มีความเข้มนิดนึง ส่วนตัวเนี่ย เวลาลงเงาต้นไม้จะชอบลงเป็นแบบว่าสีโทนฟ้าๆน้ำเงินน้ำเงินเนาะ แต่ยังติดเขียวนิดนึง แล้วเราก็ระบายไปเลย แบบนี้ ระบายตามโครงที่เราได้ร่างไว้ก่อนหน้านี้แหละ แต่ว่าไม่ต้องเป๊ะมากก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีเก็บรายละเอียดอีกที นี่มันก็จะได้ออกมาประมาณนี้ก็คือเป็นฐานของเงาของต้นไม้ของเรานั่นเอง ต่อไปก็ปิด layer โครงได้แล้ว เพราะเรามีโครงอันใหม่แล้ว ต่อมาเราจะเลือกเป็นสีกลางของใบไม้ อันนี้เราก็เลือกตามใจเลยว่าตัวใบไม้ของเราอยากให้สีอะไร ออกเป็นสีเขียวกลางๆนิดนึง ไม่สว่างไม่มืดจนเกินไป แล้วก็ มาระบาย ทับตรงที่เป็นเงาได้เลย แต่ว่าก็ไม่ต้องทับหมดให้มันมีความเห็นเงาอยู่บ้าง ก็จะออกมาประมาณนี้ เริ่มดูเป็นต้นไม้ขึ้นมาละ ต่อมาเพิ่ม layer อีก เราจะมาทำแสงตกกระทบที่สว่างกว่าตัวสีกลางของใบไม้เมื่อกี้ ก็เลือกสีเป็นสีเขียวที่สว่างขึ้นมาหน่อย ทีนี้เวลาเราระบายเนี่ยก็พยายามระบายไม่ให้มันเท่ากันกับสีเขียวที่เราลงก่อนหน้านี้ ก็คือ พยายามระบายให้มันเป็นวงเล็กเข้ามา เราจำภาพวงกลมที่เราวาดตอนแรกได้ใช่ไหม ต่อไปก็เพิ่ม layer ใหม่เหมือนเดิม แล้วก็เป็นสีเขียวที่สว่างที่สุด ตรงสีเขียวที่สว่างที่สุดอันนี้มันคือแสง เราไม่จำเป็นจะต้องระบายให้มันทั่วทั้งสีเขียวที่เราลงก่อนหน้านี้เลยก็ได้ ระบายเป็นหย่อมๆให้มันดูแบบว่าตรงนี้มันมีแสงตกกระทบ ต่อมาก็เป็นการเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ อันนี้เราก็อยากจะเพิ่มแสงที่มันสว่างกว่านี้ขึ้นอีกนิดนึง นะ แล้วก็ เติมไป แล้วเราก็ทำการรวม layer ตัวพุ่มไม้ของเรา แล้วเราก็ สร้าง layer ใหม่เพื่อที่จะเพิ่มแสงให้มันดูมีมิติขึ้น เราก็มาเลือกที่ Airbrush อันนี้เราใช้ Airbrush อันไหนก็ได้แค่ขอให้มันเป็นบรัชที่มันฟุ้งๆ แล้วเราก็ระบายสีฟ้าลงไป แล้วก็ เปลี่ยนโหมดเป็นโหมดสกรีน หลังจากนั้นก็เพิ่มหรือลด opacity ตามความเหมาะสม ไม่ให้มันฟุ้งมากจนเกินไปเนาะ แล้วเราก็มาเพิ่มสีเหลืองด้วย อันนี้ก็จะเป็นแสงสีเหลืองที่ตกกระทบจากด้านบน มันก็จะออกมาประมาณนี้ ต่อไปก็คือดอกไม้ แล้วก็มาเลือก brush ดอกไม้ที่เราได้ทำไว้ แล้วเราก็เลือกสีดอกไม้ตามที่เราอยากได้เลย อันนี้เราจะเลือกเป็นสีขาว แล้วเราก็ระบายลงไป ทุกคนจะใช้การลากก็ได้นะ คือลากปากกาหรือว่าจะจิ้มจิ้มเอาแบบนี้ก็ได้ มันจะได้ไม่เยอะมากเกินไป เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะออกมาแบบนี้เลย Brush Procreate ที่เราทำแจกสามารถใช้ได้กับแอป Procreate บน iPad เท่านั้น ในส่วนของ Brush ที่เราจะแจกเราจะใส่ไว้ใน description box ด้านล่าง ทุกคนสามารถกดเข้าไปและ Download ได้เลย ใครที่ได้ลองวาดตามแล้วก็อย่าลืมโพสต์ผลงานแล้วแท็ก Sleeplezz มาให้ดูบ้างนะคะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกคนที่แวะเข้ามาดูด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปหน้าเราจะมาสอนหรือจะมาแจกอะไรอีกก็รอดูด้วยนะ บ๊ายบาย